Level Devil not a troll game ไม่ใช่เกม troll แต่มันยากนิดนึงนะ อ่า อันนี้คือเรา นี่คือประตูใช่ไหม ก็เดินไปที่ประตู อ๋อ วิ่งได้ด้วย เออ โอเค ไม่ใช่เกม troll เดี๋ยวนะมันต้องเซตปุ่มก่อน อ๋อ เดินอย่างนี้ได้ โอเค ขอบคุณมาก กระโดดใช้ spacebar ไหม ไม่ใช่ ตรงนี้ ใช้ลูกศรบน โอเคครับ แล้วก็กระโดดข้าม <laughs> Devil ตรงไหน อ๋อ มีตาปีศาจ เอาละมาเหมือนเดิม อืม ร่วงไหม รอบนี้ร่วงไหม เอาเปิดให้ก่อนเลย <laughs> ผมไม่ไว้ใจข้างหน้า ผมว่ามันมีอีก เพราะฉะนั้นเราจะกระโดดไปนิดๆ นั่นไง นั่นไง ง่าย ไม่ devil เลย ผมว่าน่าจะกระโดดไปที่ประตูไม่ได้ หรือไม่ก็อยู่แถวนี้อันหนึ่ง ลองกระโดดข้าม กระโดดข้ามโป๊ะ มันขยับได้ด้วย ไม่ได้อยู่นิ่งๆ กระโดดก่อนปุ๊บ อ่า มี skip ด้วยเหรอ ดูถูกเราเกินไปแล้ว อันนี้เหมือนตอนแรกฮะเออ <laughs> ข้างหน้ามีอีกอันนึงแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมา <laughs> เกือบ อันไหนอีก ตรงไหนอีก ตรง โอ้โห วิ่งมาเร็ว วิ่งมาเร็ว มาเร็ว เอ้ย เอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ วิ่งมา วิ่งมา หยุด นะ <laughs> จบแล้วครับ โซนแรก โซนต่อไปอันที่สอง ต่อเนื่องเลย อ่า ข้างล่างมีหนามอยู่สองอัน กระโดดข้ามหนาม อือฮึ กระโดด โอ้ หนามเลื่อนได้ <laughs> กระโดดข้าม แล้วก็อันนี้เลื่อน อือฮึ ให้เขาเลื่อนไปก่อน อันต่อไปอันนี้มีขยับแน่นอน อันไหนขยับ ขยับมาหาเรา ข้างหน้าขยับไหม ไม่ขยับ เอ้ย ขยับไป อือฮึ โอเค ให้เดานะครับ อันนี้เราลงทางด้านซ้ายเนี่ย มันจะขยับมา มารับเรา เชื่อผมไหม เราต้องกระโดดไปด้านขวา นี่ไง <laughs> เหมือนรู้ เหมือนรู้ โอเค อ่า ลงไปข้างล่าง แล้วกระโดดขึ้นมา มันจะมีอะไร มันจะมีอะไร เออ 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 หนาม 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 ทางโล่งๆ กระโดดไม่ได้ด้วย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่แอบมาอยู่ตรงนี้ มาแล้ว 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 โอเค มาอีกรอบไหม ไม่มา ไม่มา มาทางด้านนู้น <laughs> ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ อันนี้กระโดดข้ามตรงกลาง มีที่กั้น โอ๊ะ ผลักด้วย เอาใหม่ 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 อ่ะฮะ หายไปปุ๊บ อืม อันนี้ทางขาด กระโดดไปปุ๊บ โอ้ ง่ายมาก เอ่อ เดี๋ยวนะ กระโดดได้ไหม กระโดด กระโดดได้ มีอีกไหม โอ้โห ว่าแล้ว กระโดด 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 แล้วก็กระโดดฮะ ลงข้างล่างเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อันนี้ลอยได้ใช่ไหม ลอยได้ไหม ลอยได้ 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 โอเค อือฮึ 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 เกือบ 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 ด้านนี้ เออโอ้ยทางวิ่ง กระโดดก่อน อืม นี่ มันอยู่ที่จังหวะ ด่านที่สี่แล้วอะ ง่ายมากเลย จุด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 ชนได้ไหม เก็บเหรอ เก็บเหรียญแพ็กแมน เหรียญที่สองไม่ต้องเก็บ กระโดดข้ามอ๋อเก็บได้ อันนี้มีอะไรมารับเราไหม ฮัลโหล เออเหยียบเหรียญแน่เลย ว่าแล้ว <laughs> อืมโอ้สุดท้าย <laughs> นิสัย อันสุดท้ายอันสุดท้ายระวัง โอ้โหสองอันเลย อ่าอ่ะ อือฮึ คนทำเกมหัวใจทำด้วยอะไรครับ ทำไมต้องหลอกคนอื่นด้วยอันนี้หล่นใส่หัวแน่นอน ใช่ไหมไม่หล่นแฮะ ชนได้ไหม อืมไม่น่าไปสงสัยเลย <laughs> บางอย่างไม่ควรจะสงสัย อ่าสามอันกระโดด อืม อืม มีขยับด้วยไปด้านนู้นเออ พื้นที่มองไม่เห็น อืมมีทั้งจุดมีทั้งบันได อ่าจุดเอาไว้ก่อน เรา บันไดก่อนบันไดก่อน จุดมันน่าสงสัยเออจุดมันเลื่อนจุดมันเลื่อนจุดจุดมันเลื่อน ทำไมมันเลื่อนโอ้โหห้ามโดนใช่ไหมในจุด โอเคด่านที่ห้าแล้วฮะ โอ้ไปเร็วมาก อีกแล้วเหรอ อ๋อผิดด่านโอเคครับ <laughs> เขาว่าทำไมเหมือนเดิม อ่าเอ้า โอ้ ปุ่มมันกลับทางกัน ปุ่มมันกลับทางทุกด่านเลยไหมเนี่ย ทุกด่านเลยไหม ทุกด่านเลยครับโอ้ อ่ะฮะนึกว่าจะเลื่อนมา ไม่เลื่อน ปุ่มกลับทางทุกด่านอันนี้ต้องกดด้านซ้ายถึงจะไปขวาโอ้กระโดดเฮ้ยผมกระโดดไม่ได้ อ๋อต้องกดล่าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ลอย อ่ะ ต้องกดล่างถึงจะกระโดดกลับด้านทั้งสองอย่างเลยฮะเอ้ยอันนี้ปกติโอ้งงนะเนี่ย อันนี้กดขวามาขวา กระโดดโอ้ ดีนะที่กระโดดก่อน อ่า เออ เอออันนี้ไม่น่าจะได้อย่างนั้นต้องกระโดดไกลๆหน่อย ไม่ถึงด้วย ยังไงล่ะทีนี้อันนี้กระโดดได้ อืม แต่อันนี้ไม่ได้อ๋อตรงนี้ได้หรือเปล่า อ๋อฮะ อ๋อฮะ <laughs> อยู่กระโดดสูงกลับด้านไหมกลับด้านอีกแล้ว อืมอันนี้กระโดดปกติโอ้มาแล้วแต่ปุ่มฮะผมงงมากเลยตอนนี้เอาใหม่ อ่าเดินกลับด้านกระโดด กระโดดปกติเดินกลับด้านโอเคครับ อือฮึ พื้นสั่น เฮ้ย โอ้ ไม่ใช่ อันแรกเนี่ยเดินเดินกลับด้าน อันที่สองเดินปกติ <laughs> สมองผมเริ่มเริ่มป่วน อันนี้คือกดขวามาขวากดซ้ายไปซ้าย แล้วกระโดดล่ะ กระโดดปกติ อ่า อันนี้ กลับด้านไหม อันนี้ปกติ อ๋อ ถ้ามันสั่นมันจะกลับด้าน เข้าใจละ อ่า ถ้าสั่นคือจะกลับด้าน <laughs> เฮ้ย จะเป็นอย่างนี้กี่ด่าน อ่า control อ๋อ ชื่อด่านว่า control อืม อันนี้ อ่า มันต้องมีที่มารับเรา อ๋อ อันนี้ ไม่น่าจะยืนเฉยๆ เออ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  ตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลางรอด กระโดดด้วย อืม อืม อันนี้เลื่อนหมดเลย เดี๋ยวนะ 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 กระโดดเฮ้ย โอ้ย ผมงงปุ่มหมดแล้วเนี่ย <laughs> งงจากด่านเมื่อกี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  กระโดดไปทางนี้ใช่ไหมโอเค อ่ะ มันต้องกระโดดตอนที่เขากลับมา มันจะได้กระโดดได้ เออ ไม่ยาก ไม่ค่อย devil อันนี้ ข้างล่างเหรอ ข้างล่าง อ่ะฮะ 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 เออเออเออเกือบเกือบเกือบโอ๊ย อันนี้พลาดเอง <laughs> มันโดนปั่นสมองมาหลายรอบ มันเลยกลัวว่าจะกดผิด ไปด้านนี้ เอ้า อ่ะฮะ เอ้าอ๋อต้องมาก่อน ได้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 อือฮึ อือฮึ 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 เฮ้ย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  <laughs> รู้ว่าเราต้องหล่น เอ้ย อ๋อมันมีอีกจังหวะหนึ่งโอ้โหคนคิดเกม คือแบบ ชอบแกล้งคนเป็นชีวิตจิตใจใช่ไหมเนี่ย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อืมอือฮึ <laughs> บันได บันได ข้างล่างร่วงข้างล่างร่วงเดี๋ยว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  อ๋ออันนี้ลอยขึ้น เห็นไหม ทำไมกระโดดไม่ไปเมื่อกี้ อันนี้ลอยขึ้นแล้วก็กระโดดอืม ผ่านอีกแล้ว เอาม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 า มีที่ให้เหยียบระเบิดแน่เลย อ๋อเด้งเด้งเด้ง อืม เด้งเด้งเด้ง เด้ง โอเคเด้งเด้งเด้ง ยกเว้นอันสุดท้าย ทำยังไง อันสุดท้ายกระโดดข้าม อืม อืมอ่า กระโดดข้ามพ้นไหมเนี่ยไม่น่าจะพ้น อ๋อ <laughs> มีทางข้างล่างให้ อ๋อเป็นสปริงเป็นสปริง อันนี้สปริงหายและอันนี้ข้างล่างหรือสปริงหายปุ๊บ โอ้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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม นี่ อันนี้สปริงมา โอ้ยสปริงเลื่อน สปริงเลื่อนสสปริงหาย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีฐานก็ใช้ได้ โอเค หลอกให้เราตกใจไง เออตัวอยู่ไหนอ๋อตัวอยู่ซ้ายบน ปุ่มบังอยู่ ลงมาข้างล่างที่สปริง สปริงหลบครับ ขอบคุณมาก แล้วต้องขยับซ้ายด้วย ตามสปริงไป อันนี้สปริง อือฮึอันนี้สปริง แล้วข้างล่าง โอ้โห สปริงแอบ ตรงนี้ อืม นะ หมดยัง ยังยังยังสปริงยังไม่หมด โอ้สปริง <laughs> สปริงเลื่อน สปริงเลื่อน สปริง สปริงเลื่อนไปเยอะเลย อ่ะ ครึ่งทางก่อนประมาณนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ